จมเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ อำเภอแม่ออนนะครับตำบล สหกรณ์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ ก็จะมา สอนตั้งทุ่นนะครับแล้วก็ การใส่ตะกั่วในแบบของ เกาหลีนะครับเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ วันนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับสมาชิก ยังไม่เข้ามานะครับ ก็มานั่งรอ ตกกลางคืนนะครับมา ที่นี่ประมาณ 4 โมงกว่านะครับ หลังเลิกงานนะครับ นี่ก็รอสมาชิกนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ สอน ตั้งทุ่นนะครับแล้วก็เป็นแบบไม้ตาย เกาหลีนะครับ2ตัว2ขอนะครับ2ตัวเบ็ดนะครับ เดี๋ยวไป ลองรับชมกันนะครับ สำหรับทุ่นเกาหลีนี่ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับคือ มี ตัวทุ่นนะครับแล้วก็มีบอลลูนอยู่ข้างหลังนี่นะครับ การตั้งทุ่นก็จะตั้ง ให้ระดับน้ำอยู่บริเวณครึ่งของบอลลูนนะครับ ครึ่งหนึ่งของบอลลูนครับ สำหรับผมนะครับใช้ตะกั่วนะครับ กับลูกหมุนนะครับ อันนี้ประมาณ 70% นะครับแล้วก็อีก 30% นะครับ อีก 30 ถึง 25-30% นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ เป็น ตัวเบ็ดนะครับ2ขอนะครับ นี่นะครับ สำหรับผมนี่ก็ ชั่งน้ำหนักฟอสไปด้วยนะครับเพราะว่าตกปลากลางคืนด้วยนะครับการตั้งทุ่นก็จะประมาณครึ่งหนึ่งของบอลลูนนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ อันนี้จมนะครับ ต้องตัดออกนิดนึงนะครับ ก็ประมาณปริมน้ำเนี่ยนะฮะ อันนี้จะ โอเวอร์กับฟอสไปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองฟอสออก ตอนนี้เอาฟอสออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลงประมาณนี้นะครับ โอเค ลองตกกันเลยนะครับ ส่วนระดับน้ำนี่ก็วัดแล้วนะครับ วัดเรียบร้อย อาหารวันนี้นะครับก็ใช้ของกัปตันนะครับ อาหารกัปตันนะครับ แต่วันนี้ทุ่นเป็นทุ่นเกาหลีนะครับ ซื้อจากร้านน้องขวัญนะครับ สันกำแพงนะครับ ดอกละประมาณ 50 บาท ไม่ได้ตัวนะครับ ไม้แรก วันนี้ก็มาตกปลาที่อ่างห้วยบกนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ ปลาเล็กก็เยอะนะครับ โดนแล้วนะครับ ตัวเล็กนะครับ ไซส์เล็ก ไซส์เล็กนะครับ แต่ก็เต็มปากนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำนะครับ มีตั้งแต่ปลาไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะครับ บางทีปลาไซส์เล็กกวนมากๆนะครับ ก็จำเป็นจะต้องตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ เพราะว่าถ้าตก balance นี้จะดิ้นเกินนะครับ ทุ่นจะดิ้นเกินจะหลอกนะครับ เล่นดีเกินนะครับ สำหรับนาๆท่านใดที่จะเอาปลาใหญ่นะครับ ก็ต้องออกตัวเบ็ดให้แข็งแรงสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์ 3นะครับ เพราะว่าปลาเล็กเยอะนะครับ แต่ปลาใหญ่ไซส์ประมาณโลนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิน 5-6 โลนี้ไม่ไหวนะครับ เล็กเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี้ก็เปลี่ยนนะครับ การวัดเบ็ดก็ไม่ต้องแรงมากนะครับ ถ้าแรงนี่ปากปลาจะฉีกนะครับ ไม่ได้ตัวนะครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาหลังเลิกงานนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับ แต่ว่าฟ้ายังสว่างอยู่นะครับ สำหรับหมายอ่างธรรมชาตินะครับ มีตั้งแต่ปลาตัวเล็กๆ แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ต้องกะหาจังหวะดีๆนะครับ บางทีถอนก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตัวนะครับ ต้องกะจังหวะ นี่นะครับ นี่ก็โตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ไซส์ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เต็มปาก วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 24 นะครับ กรกฎานะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ 25 นะครับ เอามาแล้วครับ ลงมาติ้วๆ นี่นะครับ เต็มปาก ช่วงนี้ปลาเล็กค่อนข้างจะเข้าฝั่งนะครับ ระยะที่ตกนี่ก็เป็นระยะ 36 นะครับ เพราะว่าปลาใหญ่ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาอยู่นะครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 3 เบอร์ 4 นี่ไซส์โลก็มีโอกาสโดนอยู่นะฮะ โดนก็ค่อยๆเล่นนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กมาก โอ้ กินเลยนะครับ โอ้โห เร็วมาก สุดยอด ถอนนะ โดน ตัวเล็ก ถอนสวย บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตะวันเริ่มตกดินละ พอตะวันใกล้ตกดินปลาเล็กก็จะเริ่มห่างๆแล้วนะครับ นะครับ โดน เต็มปากนะครับ พุงแทบแตก ตกน้ำมาซะละ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ผลงานปลาเล็กประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 20 ตัวนะครับ ก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ มีตัวเท่าฝ่ามืออยู่ 2-3 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลางคืนเราก็จะตกต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวตอนกลางคืนก็จะมาเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีภาพตอนกลางคืนก็แสดงว่าไม่ได้ตัวนะครับ โอเคครับ ตามมาต่อครับ มีมาอยู่นะครับ เป็นปลาปกนะครับกลางคืน นี่นะครับ ไซส์ตอนเย็นนะครับปลาปก โดนครับ เป็นปลานิลนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ากลางวันนะครับ อาการทุ่นยังดีอยู่นะครับ ตอกตอกถอนถอนโดนปลาอะไรครับ ปลาปกนะครับ ปกตัวที่สองมาแล้วนะครับเต็มปาก ปลาอะไรครับ ไปแล้วครับ ปลาอะไรครับ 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 ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นไม่โดดนะครับ ปลาอะไรครับ ไม่ขึ้นไม่โดดครับ ปลาอะไรครับ ไม่ขึ้นไม่โดดครับ โอ้ย ดูคันครับ อ้าย ขึ้นมาหน่อย น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่โดด เอาละอยู่คนเดียวด้วย ตักนี่ตัก เตรียมพร้อม เจอแล้วครับปลานิลครับ ปลานิลนะครับ เข้าแต่หางเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ปลานิลครับ ดูไซส์ครับ ไซส์เบอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นิลนะครับ ไซส์ นี่ โดนหางนะครับ สั่น ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ อยู่คนเดียวด้วยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตัวนี้เอาหางกินนะครับ โอ้ฝังลึกมากถึงคอ ฝังแน่นมาก หนึ่งขอ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลานิลนะครับ ไซส์ใหญ่ อยู่คนเดียวนี่ลำบากมาก เอาเข้าไปในกระชัง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งเบอร์ครับวันนี้ หนึ่งเบอร์ครับ ไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เทียบกับขวดน้ำกับเทียบกับปลาเล็กนะครับ นี่นะครับ ไซส์เบอร์อย่างนี้เลย ครับ วันนี้ก็ 9 โมงปลายแล้วครับ ช่วงนี้ก็ปลาอากาศก็ เริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ ก็เก็บของแล้วครับ วันนี้ก็มาดูตัวปลากันครับ ก็ได้ นิลเบอร์นะครับหนึ่งตัว ครับ แล้วก็ปลาน้อย ปลาน้อยอยู่ สัก 10 กว่าตัว 20 กว่าตัวนะครับ ปลาป๊อก ปลาปกนะครับ สองตัวนะครับ ก็ วันนี้คงต้องลาทุกๆ ท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ปลานิลน้อยนี่เดี๋ยวตัวใดตัวเล็กไซส์ออกนะครับ ตัวใหญ่เก็บบ้านกลับบ้านนะครับ ครับผม วันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ